อยากให้ลูกค้าคึกคัก อยากให้ลูกน้องกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง จัดฮวงจุ้ยแบบนี้ค่ะ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกก็คือธาตุไม้ค่ะ ทิศตะวันออกหากเปรียบเทียบกับช่วงเวลาของวันก็คือช่วงตีห้าจนถึงเจ็ดโมง เป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นสู่ขอบฟ้าหลังจากมืดมนมานาน สรรพสิ่งสิ่งมีชีวิตได้รับแสงสว่าง ได้รับแสงตะวัน ก็จะรู้สึกคึกคัก ก็จะรู้สึกกระตือรือร้น รู้สึกสดชื่น รู้สึกสดใส ทิศนี้นะคะยังหมายถึงการเจริญเติบโตงอกงามของพืช ทิศนี้นะคะหากปล่อยให้รกๆมืดๆเนี่ยจะทำให้ธุรกิจของคุณจะไม่คึกคัก จัดเสริมทิศด้วยสีเขียวแก่สีเขียวเข้มและวัสดุลายไม้ค่ะ ก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณสดใสคึกคักได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยใส่คำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วครูรัญญาจะมาทำคลิปตอบคำถามให้คุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามครูรัญญาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ